ศาสนาพราหมณ์นะครับ จะนับถือเทพ เทวดาทั้งหลายนะฮะก็จะมีเยอะมากแล้วก็จะเปลี่ยน บางองค์ก็ตกต่ำขาดความนิยมนะครับก็หายไปแต่บางองค์ก็รุ่งนะครับ อย่างเพื่อนๆทราบไหมฮะว่าพระรุทระคือใคร พระรุทระเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเทพที่คนกราบไหว้กันเยอะมากเลยของศาสนาพราหมณ์นะครับ เป็นเทพองค์แรกๆเลยแล้วก็เสื่อมความนิยมไปนะครับ พอเสื่อมปุ๊บเนี่ยพวกพราหมณ์ก็เลยคิดพิธีใหม่ให้คนกราบไหว้โดย พระรุทระเนี่ยนะครับรุทระเนี่ยกลายเป็นเทพใหม่สององค์เลยซึ่งเป็นองค์ที่ได้รับความนิยมจนทุกวันนี้นะครับ องค์แรกก็คือพระศิวะหรือพระอิศวรนะครับอันนี้ก็จะเป็นสายสังหารเลย ได้รับความนิยมมากดุร้ายนะครับ เออถ้าขัดใจอะไรนี่ก็สังหารทิ้งเลยจัดการเด็ดขาด พูดจาผิดหูปุ๊บท่านพูดคำใดขึ้นมาเนี่ย คอขาดกระเด็นนะฮะ อันนี้คือสายสังหารส่วน ส่วนอีกองค์ก็คือพระวิษณุนะครับ หรือพระนารายณ์นะฮะพระวิษณุหรือพระนารายณ์เนี่ยก็จะเป็น เทวดาสายบริหารถ้ามีเรื่องอะไรก็จะเป็นคนบริหารจัดการแก้ไขนะครับ อย่างเทวดาไหนที่เกเรหรือ ปีศาจ อสุรกายตัวไหนเกเรท่านก็จะลงมาช่วยปราบนะครับ แต่ก็มีอีกองค์หนึ่งที่ไม่ได้แยกร่างมาจากพระรุทระนะฮะที่คนนับถือศาสนาพราหมณ์จะกราบไหว้กันมากเลยนะฮะนอกจาก พระ อิศวรและพระนารายณ์นะฮะ ก็คือ พระพรหมนะครับ ก็คือพระพรหมนะครับพระพรหมเป็นเทพที่ เป็นผู้สร้างนะครับ ก็มีสามองค์นะฮะที่คน นิยมกราบไหว้มากนะครับได้รับการนิยมณปัจจุบันของศาสนาพราหมณ์นะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องราวสนุกๆเยอะนะครับก็ฝากติดตามที่ Channel YouTube นะครับอชิตะสตูดิโอนะครับมันจะมีเรื่องเล่าสนุกๆตำนานเก่าๆให้ฟังนะครับตลอดนะครับ